ดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับฟินโบรกเกอร์หรือที่บางคนเรียกว่าฟินประกันรถนะคะ ดูเหมือนว่ากำลังเป็นที่สนใจนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มเติมอยู่
ครับผมเห็นข้อมูลผ่านๆตามมาเหมือนกัน
ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาดูจะเน้นเรื่องการเป็นโบรกเกอร์ประกันยุคใหม่นะคะ คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะเลย
อือฮึ
เพื่อให้นายหน้าทำงานง่ายขึ้น แล้วก็มีรายได้มากขึ้นด้วย
ครับ จุดนี้น่าสนใจ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่าฟินโบรกเกอร์เขามีอะไรที่แบบดึงดูดให้คนอยากสมัครเป็นนายหน้าประกันกับเขาบ้าง ลองมาดูกันค่ะ
ได้เลยครับ
เรื่องแรกเลยนะคะที่สะดุดตามากๆก็คือเรื่องรายได้นี่แหละค่ะ เขาบอกว่ารับรายได้สูงไม่จำกัด แถมค่าคอมมิชชั่นที่ให้เนี่ยอย่างประกันชั้น 1 ก็ให้ 18%บวกเพิ่มพิเศษอีก 2%
อือหือ
หรือถ้าเป็นชั้น 2 plus ก็ได้ 18%บวกเพิ่มอีกตั้ง 4%นะคะ
ตัวเลขน่าสนใจมากครับ ถือว่าสูงทีเดียวในตลาด
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้ดึงดูดมากเลย
ครับ ซึ่งผมว่ามันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อนะ คือเรื่องการใช้เทคโนโลยีเป็นตัวนำ การมีแอปพลิเคชัน มีเว็บไซต์ที่มันใช้ง่าย ๆ เนี่ยมันทำให้นายหน้าสะดวกขึ้นเยอะเลย
ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเช็คเบี้ย ออกใบเสนอราคา หรือว่าแจ้งงานเข้าระบบคือทำออนไลน์ได้หมด อันนี้มันก็ตรงกับแนวคิดเขาที่ว่าผู้นำเทคโนโลยีประกันให้เป็นเรื่องง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับพอระบบมันง่าย มันลดขั้นตอน ลดต้นทุนบางอย่างไป เขาก็อาจจะสามารถแบ่งค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นให้กับนายหน้าได้ เพื่อดึงดูดคนเก่งๆเข้ามา
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วถ้าคนสนใจอยากจะเริ่มล่ะคะ ต้องทำยังไงบ้าง ยุ่งยากไหมคะ
จากข้อมูลที่เห็นนะครับ การเริ่มต้นนี่ถือว่าไม่ซับซ้อนเลย ถ้ามีใบอนุญาตนายหน้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวินาศภัยหรือประกันชีวิต ก็สมัครได้เลย ฟรีด้วยนะครับ
สมัครฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดชีพเลย แต่ถ้าใครยังไม่มีใบอนุญาต อันนี้ก็น่าสนใจ เขามีหลักสูตรอบรมสอบบัตรนายหน้าเตรียมไว้ให้ด้วย
อ๋อดีจังค่ะ แบบนี้ก็เหมือนเปิดกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากเข้ามาหารายได้ทางนี้ แต่ยังไม่มีใบอนุญาต
ถูกต้องครับ คือเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเลย
มีใบอนุญาตก็ฟรี ไม่มีก็มีอบรมให้ แบบนี้ก็น่าจะช่วยให้คนตัดสินใจเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับผม แล้วพอเรามองภาพรวมนะ นอกจากเรื่องเริ่มต้นง่ายแล้วเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์ประกันที่เขามีให้ขายก็หลากหลายมาก
ไม่ใช่แค่ประกันรถยนต์เหรอคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มีครบเลย ประกันรถยนต์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุอื่น ๆ อีกเยอะ มาจากบริษัทพันธมิตรชั้นนำกว่า 30 แห่งนะครับ
โห เยอะมาก
ใช่ครับ ทำให้นายหน้ามีตัวเลือกเยอะมากในการไปเสนอขายลูกค้า ไม่ต้องผูกติดกับสินค้าประเภทเดียว
อันนี้เป็นข้อดีเลยนะคะ
แน่นอนครับ ประกอบกับเรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทด้วย เขามีทุนจดทะเบียนตั้ง 100 ล้านบาท แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐ
อือฮึก็สร้างความมั่นใจได้มากขึ้นทั้งกับนายหน้าเองแล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์หลากหลาย ความน่าเชื่อถือแล้ว มีอะไรมาช่วยสนับสนุนการขายของนายหน้าอีกไหมคะ
มีครับ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันคือเครื่องมือช่วยขายต่างๆ อย่างเช่นระบบผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินค่ะ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือไม่ต้องใช้บัตรเครดิตก็ผ่อนได้นะครับ
ฮะ จริงเหรอคะ ไม่มีบัตรก็ผ่อน 0%ได้
ใช่ครับ อันนี้น่าจะช่วยขยายฐานลูกค้าได้เยอะเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะไม่มีบัตรเครดิต
จริงด้วยค่ะ น่าจะตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มใหญ่ได้เลยนะเนี่ย
นอกจากนั้นก็มีของแถมให้ลูกค้าทุกกรมธรรม์มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ฟรีด้วย
ครบเครื่องเลยนะคะ
ยังมีอีกครับ ผู้กิจการส่งเสริมการขาย อย่างล่าสุดเห็นมีแคมเปญลุ้นรางวัลใหญ่ เป็นทริปเที่ยวยุโรป
โห เที่ยวยุโรปเลย
ครับ แล้วที่เขาบอกคือไม่ต้องทำเป้าด้วยนะ แค่ทำงานส่งงานตามปกติก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เลย
แบบนี้ก็เป็นแรงจูงใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เหมือนทำงานไปก็ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ไปด้วย
ใช่ครับ เป็นแรงกระตุ้นที่ดี
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วมีเสียงตอบรับจากคนที่ใช้งานจริง ๆ บ้างไหมคะว่าเป็นยังไง
มีการอ้างอิงถึงความประทับใจของสมาชิกฟินอยู่เหมือนกันครับ หลายๆ คนก็พูดถึงความง่าย ความสะดวกของแพลตฟอร์ม ว่ามันใช้งานง่ายจริง ช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น คล่องตัวขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เรื่องผลตอบแทนที่ดีแล้วก็จ่ายเร็ว รวมถึงการสนับสนุนต่างๆ จากทีมงานของฟินด้วย
ก็เหมือนเป็นเสียงยืนยันนะคะว่าสิ่งที่เขาโปรโมทมาเนี่ยมันใช้ได้จริง เห็นผลจริง
ประมาณนั้นครับ ส่วนขั้นตอนการสมัครเข้าใช้งานระบบ ถ้าดูตามข้อมูลก็ง่ายๆเลย มีแค่ 4 ขั้นตอนเอง สมัครผ่านหน้าเว็บ ยืนยันตัวตน โหลดแอป หรือเข้าเว็บ ก็เริ่มสร้างรายได้ได้เลย
ฟังดูไม่ซับซ้อนเลยค่ะ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ finbroker ก็คือแพลตฟอร์มนายหน้าประกันที่เอาเทคโนโลยีมาเป็นแกนหลักเลย เพื่อเปิดโอกาสให้คนทั่วไป โดยเฉพาะคนที่อยากมีรายได้เสริม หรืออยากลองอาชีพใหม่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาเป็นนายหน้าประกันได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น
ใช่ครับ
โดยมีจุดเด่นมากๆ คือเรื่องค่าตอบแทนที่น่าสนใจ มีเครื่องมือช่วยขายเยอะ มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย แล้วก็มีความน่าเชื่อถือของบริษัทรองรับด้วย
สรุปได้ครบถ้วนเลยครับ เป็นโอกาสที่ดีจริง ๆสำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้ในยุคนี้
ค่ะ ก็นับว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก
ครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา การที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญขนาดนี้ มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าหรือว่าบทบาทของนายหน้าประกันแบบเดิมๆไปยังไงบ้างในระยะยาว
อ๋อ หมายถึงว่านายหน้าต้องปรับตัวยังไงเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วทักษะอะไรล่ะ ที่จะกลายเป็นสิ่งจำเป็นมากขึ้นสำหรับนายหน้าในยุคดิจิทัลเต็มตัวแบบนี้
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ให้เราๆท่านๆ ลองเก็บไปขบคิดกันต่อดูได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง